อะไรไอ้มองหน้ากู
พี่หายจ้าพี่บอกเป็นตุ๊ด
อ่ะมอง
อันไทย
อ้าวไอ้นี่ไอ้จิ๊บหาย ไอ้ก็มอง
ทำไม
มึงถีบกูทำไม
แล้วมึงตีน้องกูทำไม
อ้าวทำไมน้องมึงอยู่ชายคาบ้านกูทำไมกูตีไม่ได้
บ้านใคร
บ้านกู
นี่ก็บ้านกู
อ้าว ทำไมกูกูไม่เลี้ยงมันมาข้าวปลาอาหารกูเป็นคนสอนกูเป็นคนให้มันกินเพราะนั้นกูตีมันได้ตีมึงก็ได้
อ้าวกูก็เตะมึงก็ได้ ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่กูตี
กูก็เตะ มึงจำไว้นะ
อะไร
กูไม่เห็นไม่เป็นไร แต่ถ้ากูอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่มึงตีน้องกูกูเตะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้พอกูตีมึงเตะถ้ากูไม่ตี
กูก็ไม่เตะ
อ่ะถ้างั้นกูตี
งั้นกูเตะ
ถ้ามึงเตะกูไม่ตี
ถ้ามึงไม่ตีกูก็ไม่เตะ
ถ้างั้นกูตี
งั้นกูเตะ ถ้าทางจะเพลินมั้งมึง
ไม่ได้กู
มึงคิดว่าพวกมึงเยอะกูสู้มึงไม่ได้เหรอ
เออ
มึงเจอกูแน่ เฮ้ย
ใครอะพี่
ลุง
พี่ตัวหมู
โอ้โห
ลุง
ไอ้ชีพหายตัวแรกกูก็
โอ้
พระบิดา
อุ้ย
พี่ พระบิดา พระบิดาเจ้าค่ะ พระบิดาขอเจ้าค่ะ
เป็นอะไรไหมพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ้าวนี่เหี้ย มาสนุกอะไรกันเนี่ย พวกมึงนี่
กิน กินเยี่ยวแล้วเป็นอมตะ
ไม่รู้จักเวลาเวลา
เก้าครั้งนะ เก้าครั้งอ่ะ
เก้าครั้งนะ
แค่นี้พอกูเมื่อย ลุง มีเรื่องแล้ว พระบิดาต้องช่วยผมนะ ผมขออะไรก็ได้ที่ทำให้ผมมีแรง ผมขอได้ไหม
อยากมีแรง
ใช่
<coughs> อ้าปาก
อาปากไหมวะ อะไรอ่ะ
เยี่ยว
พี่กินเยี่ยว
เยี่ยวกูนะ
ผมว่า ยังไม่มีแรงเลยอ่ะ ผมว่าขอเพิ่มได้ไหม ขอขี้ไข่ ขี้ไข่ผมต้องกินขี้ไข่
ขี้ใคร
ใช่
ไม่มีละ
ไม่มีไม่ได้เดี๋ยวผมสู้มันไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไร
เอามาให้ผมเลยลองแป๊บนึงมึงเจอกูแน่
อะไรมึง
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
มึงเจอขี้ไข่
จากคนอย่างกูน้อยไป รู้จักกูน้อยไปคนอย่างมึงอ่ะ
เออ มึงเอามา
มึงต้องเจอกู
เออ
มึงไม่รอดหรอกกูบอกให้
ว้าว ว้ายพี่ เป็นไงอะ
แม่ ไอ้จัดติดฟันดีจังเลยป่ะ พระบิดา
อืม
ขี้ใคร
ขี้เปียก
ว้าย
ไอ้ที่หายไปกูยังลบเลย
พระ พระบิดา
ให้ตายแต่พระผ่า
ไม่แบ่งอ่ะ
อะ
ไม่แบ่งอ่ะขี้เกียจก็ชอบ
ไอ้จะอ้วก
อะไรนะ
จะอ้วก
จะอ้วกเฮียแล้วมึงมีเป็นกระป๋องของมึงอะ
คนเหี้ยอะไรเก็บขี้เปียกขี้พวก บอ
ทำไม
สนุกกันพอยัง
กูไม่สนุก
อ๋อเดี๋ยวนี้ดิมึงนี่มึงนี่มึงเห็นกูไหมอะไรกูแม่มึงนะ
ใครแม่
กูแม่
แม่กู
เออตอนนี้อีแป้งตัวแรกตอนนี้แก่แล้วกูแม่มึง
กู มึงเป็นแม่กู
กูเล่นหัวมึงได้ด้วย
เล่นหัวใคร
เล่นหัวมึงได้ด้วย
อ้าว มึงเล่นหัวกูได้กูเล่นหัวมึงได้
มึงจะเล่นหัวอะไรกู
เอาหัวไหนแล้วมึงมีกี่หัวเจ้าล่ะ
มึงมีกี่หัวเดียว
อ้าวกูไม่หัวเดียวมึงมีกี่หัวเจียววะ
กูก็มีหัวหัวนี่เว้ย หัวเข่า มึงโชว์หัวมาดิ
กูมี
หัวอะไรวะ
หัวนี่เนี่ย
หัวอะไรวะ
ว้าว แหม
ไอ้นี่มึงด่าเปล่าใช่ไหม
กูลาปามตรงไหน
แล้วมึงด่ากูทำไมอ๋อกูทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
มันน้องกู
อ๋อกูทำอะไรไม่ได้
กูน้องกูก็รักของกูลูกมึงมึงยังรักลูกมึงเลยนี่น้องกูกูต้องรักกัน
อ๋อถือมาเหรอถ้ากูทำมึงไม่มันไม่ได้ กูทำมึงได้ไหม
ถ้ามึงกล้าทำกูมึงก็ลองดู
อ๋อ อ๋อมึงท้ากูเหรอ
พี่ตุ้มมง
มึงท้า
แล้วมึงจะได้รู้ว่าบ้านนี้มึงอยู่ได้หรือเปล่า
พี่
ไอ้ที่ผาย ไอ้เหี้ยนี่รังแกผู้หญิงนะมึงเนี่ย
กูชอบเตะหมาด่าแม่เจ๊กตีผู้หญิง
อ้าว ทำไมมึงไม่สะทกสถานถ้าอย่างนั้น มึงอย่าอยู่เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่ากู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บไว้ให้คนอื่นเขาแดกสิ
พระบิดาแดกเยี่ยวตัวเองแล้วว่ะ
คนเหี้ยกินของตัวเอง เดี๋ยวมึงเคลียร์กูเลยนะ เปรี้ยวมากเลยเปรี้ยวเนี่ย ถ้ามึงแน่จริง
เออ
มึงลองทำกู ถ้ากูกับน้องวันนี้เป็นไร มึงไม่รอดแน่
อ๋อมึงท้ากูเหรอ
พี่ตุ้มมง
พวงระยาเอาสันดาบตีเข้าบนใบหน้าของตุ้มมงครับ
พี่ตุ้มง คุณแม่
หน้าตุ้มมงนั้นแตก
ชื่นใจ
พี่ตุ้มมง
พี่ตุ้มมง พี่น่าเลือด เลือด
กูหัวแตก
แผลพันแผลพี่
ทำแผลที่
มึงทำกูหัวแตก
เออ
เจ็บหรือเปล่าพี่
ทำไม
เดี๋ยวก่อน
โดน
เดี๋ยวให้กูทำแผลก่อน
โดน
มึงทำกูหัวแตก มึงรู้จักคนอย่างกูน้อยไป มึงรู้หรือเปล่า
พี
ว่ากูเนี่ย
่
จะอยู่มาได้เนี่ย
เจ็บไหมจ๊ะ ไปหาหมอไหมอ่ะ
ยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน โอ้ย ไม่รู้จักตะจักเตรียมมาได้ให้เรียบร้อย เฮ้ย
พี่จ๋าเจ็บไหมไปหาหมอไหมจ๊ะ
ไม่กลัวมึงหรอก
มึงแน่เหรอ
พี่
มึงแน่เหรอ
แค่นี้ไม่ขนากูหรอก
อ๋อแค่นี้ไม่ขนามือไม่ขนามือ
กูไม่ขนาหรอก
ว้าย พี่หัวเลือด
ทำแผลทำแผล
คนอย่างกูเหรอ จะร้องโอดควรกับเรื่องแค่นี้ กูเจ็บมาเยอะ
พี่ตุ้มมอง
ทนมามาก กูไม่กลัวมึงหรอก แผลแค่นี้นะ
มึงยังจะกล้าอยู่ไหม กูถาม
มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม
กูถามมึงยังจะกล้าอยู่ไหม
กูกล้าแต่มึง
มึงกลัวไหม
กูกลัวที่ไหน
อ๋อไม่กลัวกูเหรอไม่กลัว
หนักกว่านี้กูก็กลัว
อ่ะถ้าอย่างนั้นมึงก็เดิน
มา ไอ้
พี่ตุ้มมอง เฮ้ย เลือดไหลไม่หยุดเลยอะพี่ ไปหาหมอเถอะ
พี่หัวแตก
หัวแตก
พี่ จ๋า
อันนี้ต้องพูดยังไง ทำไมไม่ไม่พันผ้าช่วยอย่างนี้ เคยเล่นอย่างนี้พอหันปิดอย่างนี้ อย่างนี้พี่ก็ตายกันใหญ่เลยเชียว
แหวกได้
เอาห้านาทีพี่คืนมา อีพวง
ทำไม มึงยังจะกล้าอยู่ไหม
มึงคิด ว่าคนอย่างมึงจะทำอะไรใครก็ได้
อ่ะกูบอกแล้วกูเป็นใหญ่ทำไมหรอ
มึงจะสักเท่าไหร่กันเชียว มึงอย่าคิดว่าพ่อกูเข้าข้างมึงแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึง
พี่ พี่ อันสุดท้าย อันสุดท้ายมันจะเจ็บ
เบาๆนับให้พี่นับให้พี่หน่อย
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะ หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ยเหี้ย ไม่สามก่อนล่ะ
อะ รีบ
ให้ตายเถอะพับผ่า
ชอบดูลิเกว่ะ
ทำไม
ชอบดูลิเกก็ล้างหน้าไปนั่งดูข้างล่างสิขี้ผาย มันนั่งหัวเราะกูอยู่ได้
ก็คุณชอบเล่นขำจังเลย
ทำไม
มึงทำหัวกูแตก
เออ
เพราะกูเล่นขำจังเลยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่
พี่อย่าเคิมสิ
พี่ชอบเคิร์ฟเอา
อ้าว
เอา
ว้าย
พระบิดา
พระบิดาร้องวะ
ไม่ใช่เวลามาขี้ เดี๋ยวรอให้คนหิวแล้วค่อยทำ
พระบิดา พระบิดา
ที่ผายนี่ขี้พับเพื่อ
ดีแล้วกี้จะไปทำเจียวบอง
ถ้าบ้านนี้มีกูต้องไม่มีมึงแต่ถ้ามีมึงต้องไม่มีกูมึงทำกูมึงก็จะอยู่เลยอีพวง
ด้วยความโกรธ
พี่ตุ้มมงอ่ะพี่
ตุ้มมงบีบไปที่คอของพวงระยา
พี่ตุ้มมง พี่ พี่ตุ้มมงคุณพ่อมา
ไอ้ตุ้มมง
สร้างความไม่พอใจให้กับเลิงชัย
ไอ้ตุ้มมง
อ้าวไอ้เหี้ย
พ่อ
พ่อมึง
พ่อ
พ่อ
ไอ้ไอ้ตุ้มมง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้จิบหายนี่พ่อมึงนะเนี่ย
พ่อ
พ่อ
ไม่ต้องห้ามพี่กำลังดีเที่ยว
พี่พ่อ
ไอ้ตุ้มมงอะไรอะไรของมึงเนี่ย
อะไรของมึงอะแล้วมึงอะไรมึงอะไรของมึง
เอ้า
ฮะ
พี่ใจเย็นๆเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อนั้น
พ่อ
ไอ้ตุ้มมง
เอากูว่าเอา
พ่อไม่
ไอ้ชิบหาย
พ่อไม่สู้คนซะแล้ว
พ่อมึงนะ
ทำไม
อ๋อ
นี่มึงไปไปกินอะไรเข้ามาเนี่ยฮะ
กับพ่อมึง
กูว่าขี้ขี้ขี้เปียกพระบิดา
ตั้งสติให้ดีก่อน
ทำไม
นีโน่รับรางวัลด้วยครับ
พ่อมึงนะไอ้ตุ้มมง
พ่อแล้วไงนีโน่รับรางวัลที่ไหน
ขวามือเนี่ย
ไม่ประกาศให้ทีถ้วนให้ครบถ้วน
นีโน่รับรางวัลขวามือค่ะ
ก็พูดให้หมดสิ
ขอบคุณครับบ้านครอบครัวนีโน่นะครับ
รับรางวัลรับรางวัล ลิเกเล่นจะเลิกอยู่แล้วแม่ค้าบอกลิเกเล่นไม่รู้เรื่อง
อ้าวที่ไหนยะ
เอาอีกแล้ว
ลิเกเล่นอะไร
แม่ค้าที่ไหน
ลิเกเล่นอะไร ร้องอะไรกันฟังไม่รู้เรื่องเลยสู้อดิเทพก็ไม่ได้มีร้องเพลงด้วย
ขอบคุณมากครับ
เอ้า
ร้องเพลงยังไงอ่ะ
เขาร้องเพลงอะไรล่ะดิเทพอ่ะ
เพีย